สวัสดีครับน้องๆนักเรียนทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราก็ได้เริ่มเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ ชื่อว่าศิลปินรุ่นจิ๋ว ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ เราก็จะได้มาฝึกวาดรูปเกี่ยวกับบุคคลในลักษณะต่างๆ ซึ่งมีหัวข้อความรู้ที่เราจะต้องเรียนทั้งหมด สาม หัวข้อนั่นก็คือ พื้นฐานการวาดภาพคน การวาดภาพเกี่ยวกับครอบครัว และการวาดภาพเกี่ยวกับเพื่อนบ้าน แล้วน้องๆจำได้ไหมครับ เราก็ยังได้ฝึกการสังเกตรูปหน้าในลักษณะต่างๆกันอีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวาดภาพร่างกายรวมถึงลักษณะท่าทางต่างๆของบุคคล โดยในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้ในหัวข้อที่เหลือนั่นก็คือ การวาดภาพเกี่ยวกับครอบครัว และการวาดภาพเกี่ยวกับเพื่อนบ้าน ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ การวาดภาพเกี่ยวกับครอบครัวนะครับ ครอบครัวของเราประกอบไปด้วยตัวเรา พ่อ แม่ บางคนมีพี่น้อง บางคนก็มีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ ซึ่งสมาชิกในครอบครัวของเรานะครับ ก็อาจจะมีลักษณะประจำตัวที่คล้ายหรือแตกต่างกันออกไปนะครับ การวาดภาพลักษณะประจำตัวจะต้องแสดงให้เห็นว่าเราชอบอะไร เช่น ชอบเล่นฟุตบอล ชอบรับประทานไอศกรีม ชอบร้องเพลง และแสดงท่าทางที่เป็นตัวเรา ส่วนการวาดภาพคนอื่นนั้นนะครับ ให้วาดเครื่องแต่งกายที่แสดงถึงอาชีพของแต่ละคน นอกจากนี้เราควรฝึกวาดภาพพี่น้องทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่มีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าเราด้วยนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูส่วนประกอบต่างๆของภาพกันนะครับ เริ่มจากสิ่งต่างๆรอบตัว รอบๆตัวของเรามีสิ่งมีชีวิตอื่นๆในธรรมชาติและสิ่งก่อสร้างต่างๆ ดังนั้นเราจึงต้องฝึกวาดภาพสิ่งเหล่านี้เพื่อนำมาประกอบภาพให้เป็นภาพที่สมบูรณ์สวยงาม ส่วนประกอบต่อมาของภาพนะครับ ก็คือกิจกรรมในบ้าน ในการวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวของครอบครัวนั้นนะครับ บางครั้งเราอาจวาดภาพครอบครัวกำลังทำกิจกรรมต่างๆ เช่น นั่งพักผ่อนในบ้าน หรือกำลังนั่งรับประทานอาหารร่วมกันอย่างมีความสุข เมื่อมีกิจกรรมในบ้านแน่นอนครับ ก็ต้องมีกิจกรรมนอกบ้าน บางครั้งครอบครัวของเราก็มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันนอกบ้านนะครับ เช่น ไปทำบุญที่วัด ไปเที่ยวทะเล ภูเขา หรือน้ำตก เราสามารถวาดสถานที่ต่างๆประกอบให้เข้าใจได้ง่าย สุดท้ายนะครับก็คือการวาดภาพเกี่ยวกับเพื่อนบ้าน ในชุมชนของเรานะครับ นอกจากจะมีครอบครัวเราแล้ว ก็ยังมีเพื่อนบ้านที่มีบ้านอยู่ติดกับบ้านของเรา อยู่ใกล้บ้านของเรา หรืออยู่ในชุมชนเดียวกันกับเรา ซึ่งเรานั้นได้รู้จักคบหาและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ของเราในวันนี้ คุณครูก็มีกิจกรรมท้ายบทเรียนมาให้น้องๆทำเช่นเคยนะครับ ให้น้องๆวาดรูปในหัวข้อครอบครัวของฉันนะครับ ซึ่งแสดงถึงความอบอุ่น ความสามัคคี ความรักระหว่างพ่อแม่ลูกหรือสมาชิกในครอบครัวของเรานะครับ วาดเสร็จแล้วนะครับ นำส่งคุณครูในวันส่งงานนะครับ ให้น้องๆวาดลงในกระดาษหรือสมุดวาดภาพก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี เนื้อหาต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ให้น้องๆติดตามได้ในชั่วโมงต่อไปนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะครับ สวัสดีครับ